มาแล้วทำงานแล้ว
อ่า อ๋อ อ๋อกินดิ มันกินถูกไหมเนี่ย แล้วอ่ะ สภาพเหรอ
เออสภาพ
เออสภาพสภาพไม่ใช่ไม่ใช่เต่า อร่อย มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาเยอะเลยไง
เดี๋ยวเร็ว
ติดอ่ะ
ยังรออยู่
เลยมันหนักเลยว่ายน้ำไม่ได้ จุกจุก
ตัวนี้มาแล้วตัวนี้ว่ายมาแล้วให้ตัวนี้หน่อยตัวนี้สามว่ายมา
นะ
เนี่ยน่ะ เออ